ขนาดอยู่ตรงนี้ยังรู้สึกได้เลยว่าลุงคนนี้แข็งแกร่งสุด ๆ จะต้องเป็นคนที่มีอาชีพแบบไหนนะถึงจะมีระดับได้สูงขนาดนี้ ดูเหมือนจะมาหาเจียงเฉินโดยตรงเลยอะ หรือว่าจะมีเรื่องอะไรกัน แปลกมาก พอคุยกับเราแล้ว จู่ ๆ ก็ปล่อยพลังออกมาอย่างงั้น แถมพอปล่อยพลังออกมาแล้ว แต่ก็ไม่พูดอะไรต่ออีก หรือว่ากำลังพยายามทดสอบเราเหรอ นายท่าน ชายคนนี้มีภัยต่อนายท่านเจ้าค่ะ และมันก็ยังดูน่ากินเสียอีกด้วย เสี่ยวจิ่วอยากจะกลืนกินมันเหลือเกิน แบบนี้ไม่ดีแน่ พญาแมลงรับรู้ได้ว่าเป้าหมายมีภัยต่อโฮสต์ เป้าหมายปัจจุบันสามารถเพิ่มขีดจำกัดเลเวลการกลืนกินได้ พญาแมลงกำลังเริ่มกลืนกินเป้าหมาย ตอนนี้เสี่ยวจิ่วรู้สึกเหมือนกำลังถูกควบคุมและอยู่ในอันตรายจะเริ่มโจมตีก่อน โอ้ นี่มัน เป็นพลังที่น่าขนลุกอะไรขนาดนี้ เพราะขีดจำกัดการกลืนกินของเรายังต่ำเกินไป เลยทำให้พญาแมลงคลั่งง่ายงั้นสินะ เราต้องรีบไปหาพวกมอนสเตอร์ให้พญาแมลงโดยเร็วที่สุด ที่แท้เขาก็ตั้งใจเอาไว้แบบนี้แล้วอยู่แล้วสินะ พยายามใช้แรงกดดันพลังของตัวเรา ให้เราแสดงพลังของตัวเองออกมาตามสัญชาตญาณ แต่โชคดีไป ข้อความจากระบบ ท่านได้สยบกั้นพญาแมลงชั่วคราว ขณะนี้ค่าการกลืนกินของพญาแมลงค่อนข้างต่ำ โปรดให้โฮสต์เริ่มวางแผนหาทางเพิ่มค่าการกลืนกินและเพาะพันธุ์พญาแมลงโดยเร็วที่สุด ดีที่เรายังพอควบคุมพญาแมลงได้อยู่ ยอดเยี่ยมมาก ขนาดเพิ่งได้รับการปลุกอาชีพก็สามารถรับมือกับการทดสอบของฉันคนนี้ได้แล้ว แถมยังสามารถตอบโต้กลับได้อีกต่างหาก สมกับเป็นผู้มีอาชีพระดับเทพจริงๆ จงรู้เอาไว้เถอะ จุดหมายปลายทางอนาคตของเธอมันไร้ขีดจำกัดให้คาดการณ์ไปแล้ว ท่านชื่นชมผมเกินไปแล้ว แต่ว่า ผมขอทราบได้ไหมว่าท่านคือใคร จื่อกาง เป็นหัวหน้ากลุ่มผู้พิทักษ์รัตติกาล ฉันจะไม่พูดอ้อมค้อมเลยละกันนะ เพราะฉันชื่นชมในความสามารถของเธอจริงๆ เธอสนใจจะมาเข้าร่วมกลุ่มผู้พิทักษ์ของเราดูไหม อะไรนะ กลุ่มผู้พิทักษ์รัตติกาลเหรอ กลุ่มผู้พิทักษ์รัตติกาลคือกลุ่มของต้าเซียงที่แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อต่อต้านอสูรและสัตว์ประหลาดโดยเฉพาะ ยามใดที่มีสัตว์ประหลาดบุกหรือมีดันเจี้ยนกับขอบเขตลึกลับใหม่ปรากฏขึ้น พวกผู้พิทักษ์ก็จะรีบมุ่งหน้าไปสำรวจก่อนใคร และพวกเขาก็อาจจะลงมือกำจัดเองได้ทันทีโดยไม่ต้องรอใครมาสำรวจ แต่เพราะหน้าที่ของพวกเขาเป็นเหมือนด่านหน้าของภัยอันตราย อัตราการเสียชีวิตของผู้พิทักษ์จึงค่อนข้างสูงมาก ผู้คนทั่วไปเลยมักจะหลีกเลี่ยงในการรับข้อเสนอหากถูกทาบทาม แต่สำหรับฉันตอนนี้ มันต่างออกไปเลย เพราะพญาแมลงของเรากำลังต้องการกลืนกินเนื้อและเลือดของมอนสเตอร์สัตว์ประหลาดอยู่ตลอดเวลา และเพื่อสะสมค่าการกลืนกินและเพาะพันธุ์ลูกหลาน เราต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มองไปที่ไหนก็มีแต่โอกาสของเรา ถ้าหากค่าการกลืนกินเต็มเมื่อไหร่ พญาแมลงก็จะเริ่มเพาะพันธุ์ แต่เราไม่รู้เลยว่าพวกแมลงจะก่อให้เกิดความโกลาหลขนาดไหน ถ้าเป็นไปได้ ดินแดนลึกลับสักแห่งดีๆสักที่ก็อาจจะพอใช้เป็นสถานที่เก็บเหล่าแมลงของเราก็ดี ขอแค่เข้าไปอยู่ในกลุ่มของผู้พิทักษ์ได้ก็พอ ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นปัญหาเรื่องจำนวนมอนสเตอร์ก็จะหายไปทันที ไม่ว่าจะคิดยังไง สำหรับเราตอนนี้แล้ว ที่นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้ว นักเรียน เธออาจจะเคยได้ยินข่าวลือของกลุ่มผู้พิทักษ์ของเรามาบ้าง แต่ฉันอยากให้คิดซะว่ามันเป็นแค่เรื่องในอดีตที่ถูกแก้ไขหมดแล้ว และตราบใดที่เธอยินดีเข้าร่วมกับพวกเรา เธอก็จะได้รับการฝึกฝนทุกด้าน และยิ่งในฐานะผู้มีอาชีพระดับเทพแล้ว ยิ่งต้องได้รับการบ่มเลี้ยงด้วยทรัพยากรสูงสุดแน่นอน หัวหน้าจื่อ ไม่จำเป็นต้องอธิบายเพิ่มเติมแล้ว การฟื้นฟูเกียรติยศของผู้พิทักษ์รัตติกาลล้วนเป็นหน้าที่ของคนรุ่นใหม่อย่างเรา ผมก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นอยู่แล้ว ว่าไงนะ ขอฝากฝังเหล่าลูกแมลงของฉันด้วยนะ น่ะ นี่เธอมั่นใจแล้วใช่ไหม แน่นอนครับ แต่วันนี้ผมยังคงตามไปด้วยไม่ได้นะครับ พอดีมีงานด่วนที่ต้องไปจัดการก่อน ไม่ชอบ เสี่ยวจิ่วอยากกินเจ้านี่ เสี่ยวจิ่วหิวแล้ว หิว ไม่สบอารมณ์เลย อีกสามวันหลังจากนี้ผมจะไปรายงานตัวที่กองบัญชาการกลุ่มผู้พิทักษ์เอาไว้เจอกันตอนนั้นนะครับ นึกว่าจะลำบากกว่านี้ซะอีก แต่ไงถึงกลับราบรื่นแบบนี้กันนะ แต่ว่าลืมถามไปเลยว่าเด็กคนนั้นได้ชีพอะไรมา อ้าว ผู้อาวุโสแปดของสถาบันวิชายุทธไม่ใช่เหรอ มาแย่งคนสินะ งั้นคงมากันช้าเกินไปแล้วล่ะ อยู่ไหน คนที่มีอาชีพใช้ชีวิตระดับเทพอยู่ไหน อาชีพใช้ชีวิตเหรอ หมายความว่ายังไง จือกัง นี่นายคงไม่ได้จะเอาคนมีอาชีพใช้ชีวิตระดับเทพไปเข้ากลุ่มผู้พิทักษ์รัตติกาลหรอกใช่ไหม นั่นมันเหมือนพาเขาไปตายเลยนะ เดี๋ยวนะ ฉันตามไม่ทัน นี่มันเรื่องอะไรกัน จะบอกว่าเด็กคนนั้นคือคนได้อาชีพใช้ชีวิตหรอกเหรอ แต่ว่าก่อนหน้านี้เด็กคนนั้น ว่าไงนะ เป็นผู้มีอาชีพใช้ชีวิต แต่เป็นระดับเทพเนี่ยนะ งั้นแสดงว่าปรากฏการณ์ที่เมืองหลวงก็เป็นฝีมือเธองั้นเหรอ ครับ ลุงหวานลดเสียงลงหน่อยจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเกิดมีเรื่องอะไรขึ้นมาจะทำยังไง ฮิฮิ พอดีปากลุงมันเพลินจนติดลมไปหน่อยน่ะ ไม่เป็นไรหรอก ยังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอยู่แล้ว ใช่แล้ว อาชีพสายใช้ชีวิตอาจจะต่อสู้ไม่ได้ แต่ฉันได้ยินมาว่าบริษัทที่ปลูกพืชไร้สารเคมีกำลังต้องการคนสายอาชีพนี้จำนวนมากเลย ถ้าพ่อแม่ของเธอยังอยู่ พวกท่านคงภูมิใจในตัวเธอมากแน่ๆ หลายปีที่ผ่านมานี้ผมชอบคุณทุกคนจริงๆ ที่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือผม ผมจะไม่มีวันลืมบุญคุณนี้แน่นอนครับ โธ่ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ทำเป็นคิดเยอะไปได้ เฉียวเฉิน แต่มาวันนี้ก็ดีแล้ว พวกเรากำลังจะไปสำรวจดันเจี้ยนระดับเริ่มต้นเพื่อหาของพอดี สนใจไปด้วยกันมั้ยล่ะ เดี๋ยวคราวนี้ลุงแบกเอง ได้ครับ ขอบคุณมากครับลุงหว่าน ข้อความจากระบบ คุณได้ก่อตั้งกลุ่มปาร์ตี้แล้ว กำลังเข้าสู่ดันเจี้ยนลับ คุณเข้ามาดันเจี้ยนลับเรียบร้อยแล้ว นี่คือดันเจี้ยนลับเหรอเนี่ย จับคู่ข้อมูลเสร็จสิ้น ที่นี่คือดันเจี้ยนลับระดับซี วิหารอันเดดเปิดออกแล้ว ดันเจี้ยนนี้จะดรอปไอเทมและอุปกรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าประสบการณ์ทั้งหมดจะเริ่มถูกคำนวณหลังจากที่ออกไปจากดันเจี้ยนนี้ได้แล้ว แต่หากออกกลางคันจะสูญเสียค่าประสบการณ์และอุปกรณ์ทั้งหมดไป นี่พวกมันทหารอันเดด ทำไมระบบดันเจี้ยนถึงส่งเรามาเจอดันเจี้ยนระดับนี้ล่ะ เหมือนจะจัดการไม่ได้ง่ายๆด้วย อาจจะเป็นเพราะเสี่ยวเฉินได้รับอาชีพระดับเทพมาก็ได้ ระบบจึงจัดเตรียมดันเจี้ยนระดับสูงและวางของตอบแทนเป็นรางวัลทัดเทียมกับระดับอาชีพของเสี่ยวเฉิน แต่ว่าอาชีพของเสี่ยวเฉินเป็นอาชีพใช้ชีวิตนะ ลุงหวาน พวกเราออก ไม่เป็นไรหรอก ดันเจี้ยนอย่างงี้ก็ใช่ว่าจะเจอง่ายๆ ถ้าวันนี้เราไม่ได้ลองก็คงไม่รู้จะรับมือสักทีอย่างไรสักที บางทีอาจจะได้อุปกรณ์เจ๋งๆสักชิ้นก็ได้ อุตส่าห์ได้บารมีของเสี่ยวเฉินมาขนาดนี้แล้ว เสี่ยวเฉิน อยู่ห่างๆหน่อยนะ ไอ้พวกนี้มันเป็นมอนสเตอร์ระดับซีกันทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ใช่พวกเล่นๆอย่างที่เคยเจอ พยายามยืนอยู่ด้านหลังเอาไว้ เดี๋ยวพวกเราจะบุกเข้าไปกลางดันเจี้ยนเลย เสี่ยวชื่อ บัฟเอนชานต์พลังฉันที เข้าใจแล้ว ลุงหว่านสู้กับพวกมอนสเตอร์แบบนี้ทุกวันเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองเหรอ ไม่แปลกใจที่พวกเขาจะกลับมาแบบมีแผลเต็มตัวกันตลอด ได้ยินมาว่าพี่เสี่ยวชื่อต้องกลายเป็นนักสำรวจเพื่อหาเงินรักษาน้องชายที่ตาบอด ถึงแม้จะลำบากขนาดนั้นแต่พี่เสี่ยวชื่อก็ยังช่วยเหลือพวกเราเสมอ ต้องรีบแข็งแกร่งขึ้นให้ได้และหาเงินเพื่อตอบแทนพวกเขาทุกคน นายท่าน เสี่ยวจิ่วได้กลิ่นเลือดของพวกมอนสเตอร์มากมายที่นี่ นายท่านเสี่ยวจิ่วอยากกลืนกินพวกมันเหลือเกิน ดูเหมือนจะพร้อมแล้วสินะ ในเมื่อพร้อมแล้ว งั้นก็ถึงเวลาปลดปล่อยเสี่ยวจิ่วออกมาแล้วล่ะ พิษหมอกเลเวลหนึ่ง ความสามารถกัดกร่อน ไปเลยเสี่ยวจิ่ว ทุกอย่างที่นี่เป็นของเธอคนเดียว ขอบพระคุณนายท่าน ขนาดพวกมอนสเตอร์ด้วยกันเองก็ยังถูกกัดกร่อนจนกลายเป็นผุยผงเลย พิษหมอกของเสี่ยวจิ่วนี่สุดยอดจริงๆ แต่ดูเหมือนเลเวลของพวกมันจะต่ำไปหน่อย เลเวลของเราไม่ขยับเลย แบบนี้คงต้องใช้เวลาอีกเยอะแน่นอน ชื่อ เจียงเฉิน ช่วงแรก ค่าขีดจำกัดกลืนกิน สิบทับหนึ่งร้อย เลเวลหนึ่ง สถานะเจ้าพญาแมลง อาชีพ นักบ่มเพาะวิญญาณระดับเทพ พรสวรรค์ การเจริญเติบโตของสรรพสิ่งเลเวลหนึ่ง พรสวรรค์ วิวัฒนาการที่เทพประทานเลเวลหนึ่ง พรสวรรค์ ต้นกำเนิดของสรรพสิ่งเลเวลหนึ่ง พญาแมลงเซียวจิ่ว แมลงพิษเก้าปีกระดับภัยพิบัติ อุปกรณ์ไม่มี พลังโจมตี สามสิบห้า ความคล่องแคล่ว สามสิบเอ็ด พลังงาน ยี่สิบเจ็ด คงทนร่างกาย ยี่สิบ คะแนนการต่อสู้ สี่สิบเอ็ด ดาว การฟื้นฟูแบบพาสชีฟพญาแมลงกำลังทำงาน การฟื้นฟูแบบพาสชีฟของพญาแมลงและการแบ่งปันค่าประสบการณ์กำลังทำงาน ค่ากลืนกินปัจจุบัน หนึ่งร้อยทับหนึ่งพัน ค่าประสบการณ์ปัจจุบัน ศูนย์ทับห้าร้อย สมแล้วที่เป็นลุงหว่าน พวกเขาสองคนเป็นเพื่อนร่วมปาร์ตี้กันมานาน แค่แป๊บเดียวก็ไปถึงส่วนลึกของดันเจี้ยนกันแล้ว หมอกพิษเป็นการโจมตีแบบวงกว้าง ตอนนี้ฉันยังควบคุมพิษหมอกได้ไม่ดีนัก ถ้าใช้มั่วๆอาจจะโดนพวกเดียวกันเองได้ ระหว่างนี้ก็ค่อยๆ ไล่ตามไปทีละนิด และเก็บกวาดซากศพที่เหลือไปก่อนละกัน หลังจากนั้นค่อย ดันเจี้ยนนี้มันจะมีมอนสเตอร์ซ่อนอยู่อีกกี่ตัวกันแน่ จู่ๆก็เริ่มห่วงพวกลุงหว่านขึ้นมาเลย เสี่ยวจิ่วฝากจัดการตรงนี้ที เจ้าค่ะ พวกมันทุกตัวล้วนเป็นเหยื่อของเสี่ยวจิ่ว โปรดวางใจเสี่ยวจิ่วได้เลย นายท่าน
อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าแห่งแมลงภัยพิบัติตอนที่สองนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ